สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง save เกม Gta IV นะครับ แบบจบภารกิจนะครับ ลิงก์นี้ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ กดดาวน์โหลดนี่นะครับ ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา ใส่ไฟล์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ เข้าโฟลเดอร์เกมของคุณนะครับ เนี่ย คุณก็ copy อันนี้นะครับ สองอันนะครับ สองอัน เอาวาง ในโฟลเดอร์เลยนะครับ แล้วก็ปิด คุณก็เข้า อันนี้นะครับ start นะครับ ก็กด อะไร dot men อะไรไม่รู้ ครับ ต้อง start เกมนะครับ div Server Game แล้วก็อันนี้กดย้อนกลับนะครับ สองไฟล์นี้นะครับ ลากเข้าไปเลยนะครับ copy ก็ได้ นี่ นะ แล้วก็ ลากไฟล์นี้ ลาก ไฟล์นี้ออกมา เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อ xx นี่เอาออกนะครับ xx เลือกเขียนสิบสอง อันนี้ด้วยครับ xx เอาออกนะครับ สิบสอง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ล็อกได้เลย มาดูกันในเกมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า save ได้ไหมครับ ผมลงหมด ENB นะครับ ถ้าใครอยากได้ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยจบภารกิจหมดแล้วนะครับ นี่ครับ mod ENB นะครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ มันทำอะไรเนาะ ทำอะไร ทำอะไร เชี่ย สัตว์ สัตว์พวก สัตว์ ปัก กลางสา อาเอ ร้องหา พ่อมึง ร้องหาพ่อใหญ่
Stay very calm.
แอบนอกเรื่องนิดนึงนะ ไม่ติด
This is Control. I need assistance for civilian down on Galveston Avenue,
หมดไม่ติด โอ้หมดไม่ติดนะครับอะไรที่เชี่ยมาก
Northwood.
ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝาก กดไลค์กับ ซับสไครต์นะครับ
Best you got? I'm I know how to use this, you know.
ขอบคุณครับ